แผ่นดินก็สั่นสะเทือนท้องฟ้าก็เทกระหน่ำเมฆกระหน่ำเม็ดฝนลงมา ภูเขาทั้งหลายละลายไปต่อดวงดาวก็สู้รบจากสวรรค์ต่างก็สู้รบกับสิเส รา จากวิถีโคจรของตัวเอง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วหลังจากที่เอฮูดตายชาวอิสราเอลก็กลับมาทำสิ่งชั่วร้ายอีกครั้งพระยะโฮวาจึงมอบพวกเขาไว้ในมือกษัตริย์ยาบินเขามีแม่ทัพชื่อสิเซราชาวอิสราเอลก็ร้องขอความช่วยเหลือจากพระยะโฮวาอีกเขากดขี่ชาวอิสราเอลมานานถึงยี่สิบปีเดโบราหญิงผู้พยากรณ์เป็นคนที่นำคำตัดสินจากพระเจ้ามาบอกชาวอิสราเอลบารักก็นำทหารหนึ่งหมื่นคนไปพร้อมกับเดโบราเพื่อต่อสู้กับสิเซราสุดท้ายสิเซราก็ต้องหนีเพราะสู้ไม่ได้เมื่อเขาไปหลบอยู่ที่เต็นท์ของยาเอลด้วยความเหนื่อยอ่อนเขาจึงเผลอหลับไปและก็ถูกยาเอลลอบสังหารนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ ผู้วินิจฉัยบทที่ห้า ในวันนั้นเดโบรากับบาราลูกชายของอาบีโนอัมร้องเพลงอย่างนี้
ให้เราสรรเสริญพระยะโฮวา ที่ชาวอิสราเอลอาสาไปสู้รบเพราะพวกเขาทำตามคำปฏิญาณของตัวเองกษัตริย์ทั้งหลายขอให้ฟังคนที่มีอำนาจปกครองทั้งหลายขอให้เงี่ยหูฟัง เราจะร้องเพลงให้พระยะโฮวา จะร้องเพลงสรรเสริญพระยะโฮวา พระเจ้าของอิสราเอลพระยะโฮวาพระเจ้าเมื่อพระองค์ออกจากเสอีเมื่อพระองค์ยกทัพออกจากแผ่นดินเอโดมแผ่นดินก็สั่นสะเทือนท้องฟ้าก็เทกระหน่ำเมฆกระหน่ำเม็ดฝนลงมา ภูเขาทั้งหลายละลายไปต่อ หน้าพระยะโฮวา แม้แต่ภูเขาซีนายที่อยู่ต่อหน้าพระยะโฮวา พระเจ้าของอิสราเอลในสมัยของสัมกาลูกชายของอานาและในสมัยของยาเอลทางหลวงก็ว่างเปล่าผู้คนหันไป เดินตามตรอกซอกซอยหมู่บ้านต่างๆในอิสราเอลไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอาศัยเลยจนกระทั่งดิฉันเดโบราขึ้นมา จนกระทั่งดิฉันขึ้นมาเป็นเหมือนแม่ที่ช่วยอิสราเอลพวกเขาเลือกนมัสการพระอื่นสงครามจึงมาถึงประตูเมืองไม่มีโล่หรือหอกให้เห็นแม้แต่อันเดียว ในพวกทหารอิสราเอลสี่หมื่นคน เราอยู่ฝ่ายผู้บัญชาการของอิสราเอลซึ่งอาสาไปสู้รบร่วมกับประชาชนขอให้สรรเสริญพระยะโฮวา พวกคุณที่ขี่ลาสีน้ำตาลอ่อนพวกคุณที่นั่งบนพรมเนื้อดี และพวกคุณที่เดินตามถนนขอให้คิดใคร่ครวญเรื่องต่อไปนี้มีเสียงคนตักน้ำพูดกันที่บ่อน้ำพวกเขาพูดถึงสิ่งดีงามที่พระยะโฮวาทำและพูดถึงสิ่งดีๆซึ่งชาวอิสราเอลที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านทำแล้วประชาชนของพระยะโฮวา ก็ลงไปที่ประตูเมืองตื่นเถอะตื่นได้แล้วเดโบราตื่นเถอะตื่นขึ้นมาร้องเพลงลุกขึ้นเถอะบารักลูกชายอาบีโนอัมขอให้เอาพวกชะเลยของคุณไป คนที่เหลืออยู่ลงมาหาพวกเจ้านายประชาชนของพระยะโฮวา ลงมาหาเราเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่มีกำลัง คนที่มาจากเอฟราอิมซึ่งอยู่ในหุบเขา เบนยามินพวกเขากำลังตามคุณไป ไปกับทหารของคุณพวกผู้บัญชาการลงมาจากมาคีและคนที่ถือคทา นับพลทหารมาจากเซบูลุน พวกเจ้านายของอิสาคาอยู่กับเดโบรา บารักก็ทำเหมือนกับอิสาคา เขาเดินเท้าเข้าไปใน ที่ราบหุบเขา ส่วนคนในวงตระกูลของรูเบน ยังลังเลใจอยู่ ทำไมคุณถึงนั่งอยู่ระหว่างกระเป๋าอานสองข้างฟังเสียงคนเป่าปีเรียกฝูงแกะเพราะคนในวงตระกูลรูเบน ยังลังเลใจอยู่กิเลอาดยังอยู่ที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอแดนทำไมดานถึงอยู่ในเรือของเขา อาเชอร์ก็นั่งอยู่เฉยๆที่ชายฝั่งทะเล เขายังอยู่ตามท่าเรือของตัวเองเซบูลุนเป็นพวกที่เอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงต่อความตายนาฟทาลีก็อยู่บนเนินเขาที่โล่งแจ้งกษัตริย์ทั้งหลายพากันมา พวกเขายกทัพมาต่อสู้พวกกษัตริย์ของคานาอันมาสู้รบที่เมืองทาอานาใกล้ใกล้ลำธารเมกิดโด พวกเขาปล้นเอาเงินไป ไม่ได้ดวงดาวก็สู้รบจากสวรรค์ต่างก็สู้รบกับสิเส รา จากวิถีโคจรของตัวเองลำน้ำขีโชนกวาดพวกเขาไป ลำน้ำขีโชนเป็นลำน้ำโบราณเราเหยียบย่ำศัตรูผู้มีกำลังลงแล้วเสียงกีบเท้ามากระทบกับพื้นตอนที่ม้าศึกของเขาควบไป อย่างบ้าระห่ำทูตสวรรค์ของพระยะโฮวา บอกว่าให้สาปแช่งเมโรสใช่แล้วให้สาปแช่งชาวเมืองนั้น เพราะพวกเขาไม่มาช่วยพระยะโฮวา ไม่มาช่วยพระยะโฮวา กับพวกนักรบผู้หญิงที่น่ายกย่องที่สุดคือยาเอลภรรยาของเฮเบอร์ชาวเคนาย เธอเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องที่สุดในพวกผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในเต็นท์เขาขอน้ำแต่เธอให้นมเขากินเธอเอาน้ำนมข้นชามใหญ่ให้เขาเธอเอื้อมมือไปหยิบหมดยึดเต็นท์มา ส่วนมือขวาก็ถือค้อนของช่างมาด้วยแล้วก็เอาค้อนทุบลงไป ทุบลงไป ที่หัวของสิเสราเธอตีเข้าที่ขมับของเขาจนแตกและทะลุไปอีกด้านหนึ่งเขานอนแน่นิ่งอยู่แทบเท้าของเธอเขานอนไม่ขยับขยื่นเขานอนแน่นิ่งอยู่แทบเท้าคู่นั้น เขาสิ้นใจอยู่ตรงที่ที่เขานอนผู้หญิงคนหนึ่งมองออกไปทางหน้าต่างแม่ของสิเสรามองลอดช่องระแนงหน้าต่างทำไมนะรถศึกของลูกถึงมาช้า ทำไม ยังไม่ ได้ยินเสียงฝีเท้ามา ที่ลากรถศึกของเขาสักที คนที่ฉลาดที่สุดของพวกผู้หญิงที่อยู่กับเธอก็ตอบและเธอก็คงจะเฝ้าบอกกับตัวเองเหมือนกันว่าพวกเขาคงจะแบ่งของริบกันอยู่นักรบคนหนึ่งได้หญิงสาวมา คนหนึ่งหรือสองคนของริบที่เป็นผ้าย้อมสีนั้น สำหรับสิเสราเขาได้ของริบที่เป็นผ้าย้อมสีผ้าลายปักผืนหนึ่งผ้าย้อมสีผ้าลายปักสองผืนให้คนที่ปล้นเอาของนั้นมา ไว้พันคอพระยาโฮวาพระเจ้าขอให้ศัตรูของพระองค์พินาศไป แต่ขอให้คนที่รักพระองค์ส่องแสงแรงกล้าเหมือนดวงตะวัน และแผ่นดินก็ สงบเงียบอยู่สี่สิบปี
ในวันนั้นหลังจากที่ยาเอลได้ฆ่าสิเซราพระเจ้าทำให้กษัตริย์ยาบินของคานาอันพ่ายแพ้ชาวอิสราเอลเดโบรากับบาราลูกชายของอาบีโนอัมก็ร้องเพลงก็เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าและก็ยกย่องถึงการกระทำของยาเอลว่าเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องที่สุดในพวกผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในเต็นท์หลังจากนั้นเป็นต้นมาแผ่นดินก็สงบเงียบอยู่นานถึงสี่สิบปีนี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีสุขมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ หลังจากที่เอฮูดตายชาวอิสราเอลก็กลับมาทำสิ่งชั่วร้ายอีกครั้งพระยะโฮวาจึงมอบพวกเขาไว้ในมือกษัตริย์ยาบินเขามีแม่ทัพชื่ออาลิเซรา เขามีแม่ทัพชื่อสิเซราชาวอิสราเอลก็ร้องขอความช่วยเหลือจากพระยะโฮวาอีกเขากดขี่ชาวอิสราเอลมานานถึงสี่สิบ เขากดขี่ชาวอิสราเอลมานานถึงยี่สิบปีเตบูรา
Oh no.
เดโบราหญิงผู้พยากรณ์เป็นคนที่นำคำตัดสินจากพระเจ้ามาบอกชาวอิสราเอลบารักก็นำทหารหนึ่งหมื่นคนไปพร้อมกับเดโบราเพื่อต่อสู้กับซิเซรา ที่มีอำนาจปกครองทั้งหลายขอให้เงี่ยหูฟัง เราจะร้องไห้ เราจะร้องเพลงให้พระ เราจะร้องเพลงให้พระยาเวห์ เราจะร้องเพลงให้พระยะโฮวาจะร้องเพลงสรรเสริญพระยะโฮวา ก็ลงไปที่ประตูเมืองตื่นเถอะตื่นได้แล้วเดโบราตื่นเถอะตื่นขึ้นได้ ตื่นเถอะตื่นขึ้นมาร้องเพลงลุกขึ้นเถอะบารักลูกชายอาบีโนอัม บารักก็ทำเหมือนกับอิสาคาเขาเดินเท้าไป เขาเดินเท้าเข้าไปในที่ราบหุบเขา ส่วนคนในวงตระกูลของ ในวันนั้นหลังจากที่ยาเอลได้ฆ่าสิเสราพระเจ้าทำให้กษัตริย์ของยาบิน พระเจ้าทำให้กษัตริย์ยาบินของคานาอันพ่ายแพ้ชาวอิสราเอลเดโบรากับบารักลูกชายของอาบีโนฮัม ลูกชายของอาบีโนอัมก็ร้องเพลงก็เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าและก็ยกย่องถึงการกระทำของยาเอลว่าเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องที่สุด ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีสุขมีแต่ความสุขความเจริญยิ่ง มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ
Wow.